สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูทุเรียนที่ซอยกีบหมูนะคะ ก่อนจะถึงแยกลำกะโหลกเผอิญไปเจอพอดีค่ะ กิโลละหนึ่งร้อยบาท ลูกกิโลครึ่งถึงสองกิโลกว่าๆนะคะ ก็โลละร้อยก็คือกินได้ค่ะ เราก็เลือกอยู่นานนะคะ เพราะว่าคนซื้อไปเยอะแล้ว เราไปนี่ก็ประมาณบ่ายๆแล้วนะคะ ก็เปลือกเต็มเข่งเลยค่ะ พ่อค้าปอกระวิงเลยค่ะ เนื้อก็ดีด้วย บางคนก็สองโลเจ็ด สองโลแปด ก็โลละร้อยก็ตีเข้าไปนะคะ ลูกหนึ่งไม่ถึงสองร้อยบาท แต่เราเลือกหลายลูกแล้วลูกละไม่เกินสองโลเนี่ย มันยังดิบอยู่ ถ้าเอาไปนะคะ ก็อีกสองวันก็กินได้ แต่ทีเนี้ยเราขี้เกียจปอกค่ะ มีดเราไม่คมอย่างเขา เราก็ได้มาสองโลกว่าค่ะ ก็กำลังกินเลย เนี่ยพ่อค้าปอกแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบลุยๆดิบๆเถื่อนๆเลยค่ะ ประมาณนี้เลย มีดคมมากๆเลยนะคะ ก็ปอกแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงกลับไปบ้านเราก็เปิดเปลือกออกกินได้เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อค้าก็จะดูให้เรานะคะว่าลูกไหนทานได้ลูกไหนทานไม่ได้ เราก็เลือกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อค้าเขาจะผ่าให้ดูนะคะ เป็นปากฉลาม เขาก็จะให้กดเนื้อดูว่าชอบแบบไหน เราก็บอกว่ากำลังพอดีไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไป ลูกนี้ก็ได้ค่ะ เนื้อสวยมาก กดลงไปไม่บุ๋มมากนะคะ กำลังกินเลยค่ะ ลูกนี้เราเลยเอาลูกนี้นะคะ สองโลประมาณสองโลสี่ค่ะ ใช้ได้เลย แล้วพ่อค้าเขาก็ตัดให้เรานะคะ เป็นอย่างนี้ เป็นชิ้นๆ แล้วมีเปลือกอยู่ ไม่ต้องห่อให้สวยงามค่ะ ลุยค่ะ โลละหนึ่งร้อยบาทจะเอาอะไร นี่เขาตัดฉับฉับฉับเลยนะคะ ตัดเก่งมาก มีดคมมากเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าที่อุทัยธานีเนี่ยจะมีเยอะมากเลยตอนนี้เขาปลูกกันเยอะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าทุเรียนเนี่ยทุเรียนอุทัยหรือว่าทุเรียนที่ไหนนะคะ ก็มันมีเทศกาลด้วยอะไรด้วยนะคะ เห็นน้องเขาบอก เราก็ไม่เคยไปนะคะ เดี๋ยวจะไปเซิร์ชหาใน Google ดูเรามีทางเลือกในการซื้อค่ะ ทุเรียนมีหลายเกรดหลายราคา เราจะกินราคาไหน กลับถึงบ้านเราก็เอาออกมาดูนะคะ โอ้โห เหลืองสวยมากเลยค่ะ เนื้อแน่นมาก เปลือกไม่หนาและไม่บางจนเกินไป คือแบบสวยมาก แต่เวลากัดเนื้อไปแล้วเนี่ย ครีมมี่มาก เนื้อครีมมาก แต่ติดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ นี่คือข้อเสียของเขา ไม่ใช่ว่าจะอวยนะคะว่าอร่อยมาก แต่ก็พอกินได้สมราคาเนื้อสวยค่ะ ลองไปหาดูนะคะ